คนเนี้ยมันสมัครเป็นยามนะใหม่
อืมไม่ใช่เขาบอกว่าเขาอะเป็นญาติป้ามดแต่ดูจากสภาพเขาแล้วเนี่ยน่าจะทำงานก่อสร้างอะ
คุณอาย เดี๋ยวเข้ามาพบฉันหน่อยนะคะ
มาแล้วค่ะ
คุณแม่อยู่ไหนล่ะ
อยู่ที่ห้องค่ะ
แล้วตอนนี้ บริษัทเราที่รามอินทราเป็นยังไงบ้าง
เรียบร้อยค่ะดิฉันเนี่ยจัดการให้เรียบร้อยทุกอย่างเลยนะคะทั้งคนงานทั้งอุปกรณ์เนี่ยเรียบร้อยครบถ้วนแน่นอนค่ะ
หรอ แล้วทำไม ในเอกสารที่ทางนั้นเขา report มาให้ฉัน ถึงไม่มีพวกโฟร์แมนหรือวิศวกรเลยล่ะ
คือว่า
เอาอย่างนี้นะคุณอาย ฉันให้เวลาคุณไปประกาศหาวิศวกรโฟร์แมนมาให้ฉัน ก่อนที่ฉันจะต้องไปทำงานที่ต่างประเทศ และเดี๋ยวคุณแม่เขาจะเข้ามาจัดการตรงนี้ คุณต้องรีบหามาให้ด่วนที่สุดนะ
ค่ะเดี๋ยวฉันจะรีบจัดการให้เลยนะคะ
ออกไปได้ละ
ค่ะ
ครับคุณครับ ขอโทษนะครับ บริษัทสกายก่อสร้างอยู่ตรงไหนครับ
มาสมัครเป็นยามเหรอ นนเดินตรงเข้าไปแล้วก็เลี้ยวซ้าย
ขอบคุณมากครับ
อ๋อเดี๋ยวก่อน ฉันจะบอกอะไรไว้อย่างหนึ่งนะ ถ้าจะมาสมัครเป็นยามที่บริษัทเนี้ย ก็แต่งตัวให้มันดีกว่านี้หน่อย เพราะว่าคุณหญิงต้องจิตเนี่ยนะ เขาชอบคนที่แต่งตัวดูดี ไม่ใช่แต่งตัวบ้านนอก เข้ากรุงแบบเนี้ย
ครับ ขอบคุณมากนะครับ
นี่คุณ คุณมาหาใครอ่ะ
เอ่อ ผมมาหาป้าหมดครับ
อ๋อเป็นญาติป้ามดที่มาจากบ้านนอกแล้วสินะ ป้ามดไม่อยู่อ่ะแกลาหยุดพรุ่งนี้ถึงจะมา
คนเนี้ยมันสมัครเป็นยามนะใหม่
อืมไม่ใช่เขาบอกว่าเขาอะเป็นญาติป้ามด
ก็วันนี้ป้ามดลาไม่ใช่หรอ
เออว่ะ
ก็คงมาให้ป้ามดหางานให้แหละ
อืมแต่ดูจากสภาพเขาแล้วเนี่ยก็น่าจะมาหางานทำจริงๆอะ แต่ฉันว่านะให้เดาเลยนะ น่าจะทำงานก่อสร้างอะ
ใช่แก นี่ฉันว่าแกกลับไปก่อนดีกว่าพรุ่งนี้ป้ามดถึงจะมาทำงาน
อืม
ได้ครับ ขอบคุณมากนะครับ
สวัสดีค่ะท่านประธาน
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีทั้งสองคน พรุ่งนี้จะมีวิศวกรคนใหม่ เขาจะมาดูแลโครงการใหม่ของฉัน
แล้วพี่อินล่ะคะ
เขาก็ทำงานเหมือนเดิมนั่นแหละ
อ้าวแล้วถ้าเป็นแบบนี้พี่อินแกจะไม่ว่าอะไรเหรอคะเนี่ย
เขาจะไปว่าอะไร เพราะว่าเขานั่นแหละเป็นคนที่แนะนำวิศวกรคนนี้มาให้ฉัน ส่วนอินน่ะนะเขาจะไปคุมงานที่อยุธยา แล้วพรุ่งนี้นะ ฉันก็จะไปประชุมสิบโมง แล้วเธอสองคนน่ะ อย่าสายล่ะ
ค่ะ
ค่ะ นี่ มาสมัครงานเหรอ คงมาสมัครเป็นยามสินะ แต่เมื่อวานแกก็มานี่
อืม
คงจะหางานที่อื่นไม่ได้แล้วละสิ
จะได้งานหรือเปล่าก็ยังไม่รู้เลยแกดูหน้าตาดิแน่ดูโง่ๆอ่ะ ถ้าได้งานนะคงจะได้เป็นยามอ่ะโบกรถอ่ะแต่ ฉันก็ไม่แน่ใจนะว่ารู้จักซ้ายขวาหรือเปล่า
นี่ ที่เนี้ยเขาใช้รถกันนะจ๊ะไม่ได้ขี่ควาย
อืม ใช่
และอีกอย่างเนี่ยนะต้องพูดภาษาคนเขาถึงจะเข้าใจ
อืม
ครับ ถึงหน้าตาผมจะดูโง่ๆนะครับ แต่ผมก็ฟังรู้นะครับ ว่าในภาษาคนและภาษาควายมันแตกต่างกันยังไง เออ เหมือนคุณสองคนเองครับ หน้าตาก็ดูดีนะครับ แต่พูดอะไรอะผมฟังไม่เข้าใจอะหรือว่าภาษาควาย
ฮะ นี่แก
ไอ้มันบ้าแกว่าฉันสองคนเหรอ
เดี๋ยว
ใช่
นี่มาอะไรกันเนี่ย ฮะ
สวัสดีครับ คุณต้องจิต
อ๋อสวัสดีจ้ะ เดี๋ยวไปคุยกับฉันข้างใน นี่ส่วนเธอสองคนเนี่ยพรุ่งนี้เตรียมเอกสาร ให้ครบอย่าให้ขาดนะ
ค่ะ
ค่ะ
อ่ะมาพอดี นั่งก่อน ฉันจะแนะนำคุณเอก คุณเอกอะเป็นวิศวกร เขาอะมารับเหมาโครงการใหม่ของฉัน แต่ตอนเนี้ยเขารับเหมางานอยู่ที่ต่างจังหวัด
แล้วทำไมวันนั้น ถึงแต่งตัวมาแบบนั้นล่ะคะ
ผมเป็นคนไม่ชอบแต่งตัวนะครับ เน้นการทำงานมากกว่า อย่ามองกันที่การแต่งตัว ควรมองกันที่ผลงาน ถึงคุณจะแต่งตัวดี แต่ความคิดที่ดีไม่มีก็เท่านั้น
เออคุณเอกคะ คือฉันต้องขอโทษคุณเอกด้วยนะคะ ที่ฉันพูดจาไม่ดีกับคุณเอกไปนะคะ
ไม่เป็นไรครับ แต่คราวหน้าคราวหลังนะครับ คุณอย่าไปมองเขาเฉพาะการแต่งตัว แล้วเอาความคิดชั่วๆเพื่อไปหาคำตอบให้กับเขา